สิ้นตำนานครูบ้านนอกปิยะตระกูลราษฎร์เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งในวัย 68 ปี เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อล่าสุดวันที่ 2 พฤศจิกายนมีรายงานข่าวว่าปิยะตระกูลราษฎร์นักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี เป็นทั้งนักแต่งเพลงและนักพากย์มวยไทย ได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบในวัย 68 ปีค่ะ หลังป่วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมานานถึง 2 ปีที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า สำหรับปิยะตระกูลราษฎร์เกิดที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่บ้านมีฐานะยากจน จบการศึกษาชั้นม.25 จึงมาทำงานอยู่ในกรุงเทพ เคยเป็นลูกศิษย์วัด เป็นช่างตัดผม รับจ้างแบกของในตลาด ขับรถสำล้อถีบ เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นตัวประกอบภาพยนตร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงในฐานะตัวประกอบคือเรื่องนี่หรือชีวิต ภาพยนตร์ขนาด 70 มม.เรื่องแรกของเมืองไทย จากการกำกับของชุติมาสุวรรณรัตน์ ซึ่งนำแสดงโดยสมบัติเมธานีและทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา โดยปิยะรับบทบุรุษพยาบาลเข็นศพ ต่อมาปิยะรับบทนำครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2521 จากภาพยนตร์สะท้อนปัญหาสังคมเรื่องครูบ้านนอก กำกับโดยสุรศรีผาธรรม จากบทประพันธ์ของคำหมานคนไทย แสดงคู่กับวาสนาสิทธิเวชซึ่งสร้างชื่อเสียงให้เป็นอย่างมากจนได้แสดงภาพยนตร์ในแนวนี้อีกหลายเรื่องค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัวปิยะเป็นเพื่อนสนิทกับสายันสัญญา เคยแต่งเพลงให้สายันร้องหลายเพลงที่มีชื่อเสียง ซึ่งก็คือเพลงไก่จ๋าซึ่งพรรณนาถึงความรักที่มีต่อนักแสดงสาวปริศนาวงศ์สิริเป็นที่เลื่องลือในขณะนั้นค่ะปิยะมีผลงานแต่งเพลงประมาณ 500 เพลงให้กับนักร้องอย่างเช่นวันชนะเกิดดี เอกชัยศรีวิชัยเป็นต้นค่ะ